ไปเลย
ไปเลย
เดินเข้าเดินเข้าป่าเลยนะวกไปติดต้นไม้เลยนะครับ แล้วก็เดินออกนะเป็นแถวไป
เออแล้วก็เดินกลับมา
แล้วเดินกลับมา
เออกลับเหมือนเดิมเนี่ยพอจบละ นี่ก็ยาวสั้นยาว
หนูหินนี่นะมีหินนู้นนะ
คอยดูคอยดู
อ่า
ตรงไปตรงไปน่ะตรงไปเลย
ไปหกคนนะ กลับมาตั้งครบหกคนนะ
ต <coughs> รงไปตรงไป
ตรงไปเห็นเสาไฟป่ะเนี่ย
บีบเข้าไปหน่อยนิดหน่อยมันจะดินเสาไฟต้นนู้นน่ะไม่ใช้ไม่ได้
ไล่หลังบีบบีบบีบซูมไล่หลังไว้หน่อย
ซูมเข้าไปเข้าไป
เออไล่ตามหลังไว้หน่อย
ตรงหนูเอียงแล้วตรงเด้อ
เออเออเออ เอาละไปไป
ไปเข้าตรงนั้นน่ะ ตรงช่องกลางนั่นน่ะเออนั่นน่ะไอ้เขาอะเขาเขาเลี้ยวไปทางเขาหน่อย โอเค
ตรงไปตรงไปตรงไป นี่มันเลี้ยวซ้ายเข้ารู้ต้นไม้นี่ก็บังก็จบ
นั่นน่ะ
เออเนี่ยเดินยาวเนี่ยใช้เยอะ
เลี้ยวตามซอกเขาอะ แล้วก็ไปเข้าไปในไม้น่ะ
ๆเออ
เอา
ทางซอกหินนั่นแหละหินตรงนี้ก็ได้จะได้หลบกล้องไป
ซอกหิน เออ
มันหายตัวไปเลยแหละให้มันหายไปให้มันหลบไปอ่ะเข้าไปเลยให้หลบซ่อนตัวไปในหินเลย
ไปข้างหลังเลยลูกไปข้างหลัง
เข้าไปในหินเลยซอกหินเลย
ที่ไหนก็ได้เลือกเอาเพราะเราไม่เคยดูว่า
ไปซอกหินเลย
มุมไหนก็ได้ที่หลบไปได้อะ โอเคเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปหมดเลยทุกคน
เดี๋ยวไปหมดเลยเดี๋ยวบอกออกมาค่อยออกมา
เดี๋ยวไปตั้งแถวไว้
เออ
เดินยาวเลยเดินยาวเลย
ไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีก
ไปอีกไปอีกไปอีกอัดเข้าไปอีก
ไปอีกเข้าลึก อีก ข้างหลังยังเห็นอยู่ไปอีก
เปิดกล้องเรา
อ้าวหันมา
เอากลับมา
เดินมาเป็นแถวเหมือนเดิม
ซูม เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยว
หยุดก่อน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 
หยุด
ถอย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 
ซูมเข้าไปเลย